สำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำร้านจูนปิโกที่ถูกสะดวกปลอดภัย รีวิวแน่นๆจากผู้ใช้งานจริง อย่างเช่นแพ็กเกจนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 499 บาท หากท่านเติมกับร้านนะครับผมทางร้านจะลดเหลือแค่ 434 บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลย หรือกดสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอณตอนนี้ได้นะครับผมแถมทางร้านเปิดบริการ 24 ชั่วโมง กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม CookieRun Tower of Adventure กับผม NT Channel นะฮะ ก็ตามหน้าปกคลิปของเราเลยละกันนะครับผมวันนี้เราจะมาบอกเกี่ยวกับเกมนี้ที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้ละกันนะครับและคนที่คิดกำลังจะโหลดเกมนี้มาเล่นเนี่ยกำลังโหลดเนี่ยยังโหลดไม่เสร็จนะฮะแล้วมาเห็นคลิปนี้ก่อนแล้วกดเข้ามาดูปั๊บเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นคลิปนี้แล้วก็อาจจะอ๋อแล้วก็อาจจะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้น แล้วก็สนุกได้มากขึ้นละกันนะครับผมซึ่งตรงนี้ถ้าใครรู้แล้วผมต้องกราบขอโทษมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับก็เป็นการแบ่งปันข้อมูลเล็กๆน้อยๆละกันนะครับผมสำหรับตรงนี้นะเริ่มที่อย่างแรกกันเลยละกันนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมเพื่อนๆนะครับผมได้คุกกี้รันมานะครับผมมันจะมีระบบระบบหนึ่งนะครับก็คือระบบอุปกรณ์ใช่ไหมบางคนที่เพิ่งเล่นเกมนี้เนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเราอย่าเพิ่งอัพดีกว่ารออุปกรณ์แบบพวกแบบสีม่วงสีทองหรือสีแดงดีกว่านะครับผมแล้วค่อยอัพเลเวลดีกว่านะครับผมแต่ส่วนตัวสำหรับผมนะครับแนะนำผู้เล่นมือใหม่ละกันนะฮะผมรู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยได้อุปกรณ์แบบสีฟ้ารวมถึงสีขาวมาเนี่ยเพื่อนๆอัพเลเวลให้สุดได้เลยนะครับแล้วก็สามารถอัพดาวให้สุดได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆได้ซ้ำมาเยอะๆนะฮะผมรู้สึกว่าอัพไปเลยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะทำให้ status ของเราเนี่ยเก่งได้มากขึ้นนะครับผมสำหรับอุปกรณ์ของเรานะครับรวมถึงนะครับผมต่อให้เราไม่ได้ใช้อุปกรณ์นั้นๆไปแล้วเนี่ยมันจะมีระบบหนึ่งนะครับพอเพื่อนๆเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราสามารถย่อยอุปกรณ์ได้นะครับผมอย่างเช่นตอนนี้นะครับผมจะย่อยตัวอุปกรณ์สีฟ้าตรงนี้นะฮะเห็นปะเราก็สามารถย่อยได้เลยและก็ได้รับของคืนด้วยนะครับผมนะผมชอบเกมนี้ตรงนี้แหละมันได้ของคืน 100% เลยนะครับอัพเท่าไหร่ได้คืนเท่านั้นนะรวมถึงอุปกรณ์ที่เราอัพดาวเข้าไปนะครับมันก็ทบให้กับเราด้วยนะครับก็ได้เศษมากขึ้นนะทำให้ผมรู้สึกว่าผู้เล่นเบื้องต้นแรกๆเนี่ยผมรู้สึกว่ายัดของไปเลยครับอัพเวลให้โหดๆไปเลยนะครับยังไงเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถย่อยอุปกรณ์ได้อยู่แล้วนะครับได้ของคืน 100% อยู่แล้วนะผมเลยรู้สึกว่าไม่ต้องงกของหรือว่ากักของนะครับเกมนี้คือคืนทรัพยากรให้เรา 100% ได้โคตรดีนะครับอันนี้คือแจ่มมากๆเลยและก็อารมณ์คล้ายๆกับการ์ดเลยนะครับผม artifact นะฮะก็สามารถย่อยการ์ดได้เหมือนกันนะครับเห็นปะแล้วก็สามารถย่อยการ์ดได้ซึ่งระบบตรงนี้นะครับผมมันก็สามารถทำให้เราต่อยอดในอนาคตได้เพราะว่าจะมีระบบในอนาคตมาคือศูนย์ผลิตครับซึ่งเราสามารถ craft อุปกรณ์ได้รวมถึง craft artifact เองได้ด้วยนะครับผมก็มีทั้งอาวุธหมวกแล้วก็เสื้อผ้ากางเกงนะครับผมให้เราเลือก craft ได้เลยนะฮะแล้วก็จะมีของนะครับผมที่เราต้องการผลิตเยอะมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีม่วงสีแดงแล้วก็สีทองนะครับผมซึ่งในการฟาร์มมาต่อให้เราได้ของไม่ดีมากมายนะครับผมเราก็สามารถย่อยแล้วก็สามารถ craft อุปกรณ์ได้นั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นระบบที่โอเคครับผมสำหรับคนที่เกลือแบบสุดๆละกันนะครับผม และต่อไปเลยละกันนะครับผมอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือกิจกรรมที่ผูกกับ Google Play นะครับผมเป็นการ collab กันนะครับผมสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับผมจะพูดให้เคลียร์เลยละกันนะครับอันนี้คือจะใช้ได้เฉพาะ Google Play ของ PC นะครับผมแค่เพื่อนๆผมเข้า Google ไปเลยนะครับผมบน PC นะครับแล้วก็โหลดแอปมาแล้วก็โหลดเกมเข้ามาเล่นนะครับผมซึ่งพอเพื่อนๆทำอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆจะสามารถได้ส่วนลดนะครับผม240 บาทครับใช่ครับไม่ใช่แพ็กเกจนะคือมันแจกแพ็กเกจฟรีก็จริงนะครับผมแต่ในราคา0บาทตรงนั้นที่มันบอกอะคือเราลด240 บาทพอดีนะครับผมเท่ากับว่าเราซื้อแพ็กเกจข้างๆเนี่ยมันก็ลด240 บาทก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าใครมีงบเนี่ยผมรู้สึกฝั่งขวาก็ดีเหมือนกันนะในการที่สามารถลด240 บาทนะครับผมสับตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้น่าจะมีคนสอนในการโหลดติดตั้งอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าใครทำไม่ได้จริงๆสามารถทักมาหาผมได้แล้วกันนะครับผมและอย่างต่อไปเลยละกัน skill ตัวละครเนี่ยมันก็จะมีทั้งการโจมตีธรรมดาแล้วก็ skill 1 skill ultimate นะครับผมแต่ส่วนตัวอาจจะยังไม่รู้นะครับผมบางคนนะครับ skill ที่1เนี่ยมันจะสามารถโจมตีแบบกดค้างได้ด้วยนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าได้เฉพาะบางตัวละครเท่านั้นนะครับบางตัวละครก็กดค้างได้บางตัวละครก็กดค้างไม่ได้นะฮะอย่างเช่นตัวละครตัวนี้ผมคุกกี้รสกล้วยนะครับผมอย่างที่ skill เขาบอกไว้นะครับว่าถ้าเรานะครับผมโจมตีแบบกดค้างนะครับผมมันจะเป็นการโจมตีแบบความเสียหาย 100% 2 ครั้งนะฮะ แต่ถ้าเราโจมตีธรรมดานี่คือแค่แบบทำความเสียหายสูงสุดคือแค่ 88% 2 ครั้งนะครับผมอะไรประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นตัวละครคุกกี้ครีมโซดานะครับผมมันจะไม่มี skill กดค้างนะครับผมเท่ากับว่ามันก็จะแตกต่างกันตรงนี้แหละนะครับผมเผื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า skill แต่ละตัวละครเนี่ยมันกดค้างได้นะครับซึ่งคุกกี้พริกป่นนะครับผมก็จะมี skill ที่สามารถกดค้างได้เหมือนกันนะครับผมเห็นปะซึ่งตรงนี้ครับผมก็จะทำให้คุกกี้ของเรานะครับผมเล่นได้แบบหลากหลายได้มากขึ้นละกันนะครับผมนี่สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับว่า skill บางตัวนะครับผมสามารถกดค้างได้นั่นเองนะจ๊ะและอย่างสุดท้ายนะครับผมที่เพื่อนๆอาจจะยังเข้าใจผิดนะครับผมก็จะเป็นระบบนะครับผมสำหรับในการสุ่มนะฮะซึ่งมันจะมีสุ่มทั้งหมด 3 แบบนะครับก็จะเป็นสุ่มของกิจกรรมนะผมสุ่ม Star Dash นะครับผมอย่างที่ 2 คือสุ่มตู้ rate up นะครับซึ่งตอนนี้จะมีรสครีมโซดาแล้วก็จะมีคุกกี้รสข้าวไรนะครับผมและอย่างสุดท้ายก็คือการสุ่มธรรมดา rate up ธรรมดาเลยนะครับซึ่งเพื่อนๆอาจจะยังสับสนอยู่ก็คือการสุ่มธรรมดากับการสุ่มแบบ Star Dash นะครับซึ่งผมจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยละกันนะครับการสุ่ม Star Dash เนี่ยจะมีแค่ 3 ตัวละครเท่านั้นนะครับผมคือคุกกี้รสซอสพริก dark choco แล้วก็ข้าวไรนะครับผมแค่ 3 ตัวละครเท่านั้นนะฮะ เห็นไหมครับผมจะมี rate up แค่ 3 ตัวละครเท่านั้นนะครับมันจะแตกต่างกับการสุ่มธรรมดานะครับที่จะมี rate up ทุกตัวละครนะฮะและรวมถึงจะแตกต่างกับการเพิ่ม rate up ของตัวละครด้วยนะครับผมอย่างเช่นตัวละครครีมโซดาเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตัวมันเองนะครับมันก็มีคุกกี้ทุกตัวละครเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าใครนะครับผมไม่ได้อวย3ตัวละครนี้นะครับเพื่อนๆก็แนะนำนะครับมาสุ่มตู้ธรรมดาก็ได้นะครับเพราะว่ามีโอกาสออกครีมโซดาเหมือนกันนะฮะแล้วก็มีโอกาสออก3ตัวละครนี้เหมือนกันนะครับ แต่ที่ตู้นี้มันดีกว่าเพราะว่า rate up ในการการันตี epic เนี่ยมันได้ง่ายกว่าละกันนะครับและ 3 ตัวละครนี้ก็สามารถใช้งานจริงได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลละกันนะครับแต่ผมเนี่ยไม่ได้สุ่มตู้นี้เลยนะครับก็ปล่อยผ่านมันนะฮะแต่ถ้าใครนะครับผมไม่ได้อวย 3 ตัวละครนี้นะครับผมและถ้าอยากจะวัดดวงแบบผมนะครับก็ลองมาจัดตู้นี้กันได้เพราะว่ามันเป็น rate up ทุกตัวละครนั่นเองนะจ๊ะเผื่อใครอวยแบบตัวละครอื่นแบบผมไงอะไรประมาณนั้นละกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทั้งหมดแล้วแหละนะครับผมที่จะมาแนะนำเกี่ยวกับ CookieRun นะครับผมเอ้ยและอีกอย่างหนึ่งแล้วกันขอฝากไว้ก่อนที่จะไปละกันนะครับสำหรับในการที่เราตี dungeon รายวันตรงนี้นะครับผมพวกนี้นะฮะเมื่อเราทำด่านอะไรก็ตามนะผมเป็น S บวกนะครับเพื่อนๆอย่าลืมมารับของตรงนี้ด้วยละกันนะครับด่านหนึ่งก็ได้ประมาณ300เพชรนะครับผมทุก dungeon เลยนะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็ทุกความยากเลยนะครับได้รับ300เพชรทุกอันนะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นทั้งหมดแล้วละกันนะครับที่ผมจะมาแนะนำสำหรับเกม CookieRun Tower of Adventure ละกันเผื่อบางคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจแล้วก็ยังไม่รู้และเป็นผู้เล่นมือใหม่ละกันนะครับอย่างที่บอกไปเลยนะครับถ้าใครรู้แล้วต้องกราบขอโทษมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับซึ่งตรงนี้นะผมก็จะมีประมาณนี้ละกันนะครับถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยละเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากๆเลยนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอวันหน้านะครับผมบ๊ายบายจ้า
Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. I make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.